ใครที่กำลังอยากได้กีตาร์โปร่งสักตัวด้วยงบประมาณแค่ หนึ่งพัน บาท มิเกลขอนำเสนอรุ่นนี้เลยกีตาร์โปร่ง Overspeed ขนาด สามสิบแปด นิ้วค่าตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ เอ เค เอ สาธุเก้าเก้าเก้า วันนี้ตอนนี้มี สาม สีให้เลือกนะคะ สีไม้ สีดำลาย ตัวนี้คือดำลายนะคะ แล้วก็ดำล้วน ทั้ง สาม ตัวนี้ต่างกันแค่สีนะคะ เพราะว่าแบรนด์เดียวกันหมดเลย แบรนด์ Overspeed ขนาด สามสิบแปด นิ้ว body ไม้ basswood ก็คือไม้อัดนั่นเองทุกตัวเลย ค่าตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สามารถนัดรับกับมิเกลที่โกดังบริษัท GPS Music ได้เลยนะ หรือใครไม่สะดวกเข้ามานัดรับที่โกดังก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ปลายทางก็มีแล้วนะ เก้าเก้าเก้า ราคานี้แถมกระเป๋า pick แล้วก็ประแจ pickguard ให้ด้วย มีบริการตั้งสายก่อนจัดส่งกรณีจัดส่งก็แพ็คหนาแพ็คแน่นแพ็คดีจริงๆค่ะ ไว้ใจเรื่อง bubble เราได้เลย มี สาม สีให้เลือกนะคะ ลองดูสีชัดๆ ตัวนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ กลางๆเลยเล่นได้ทุกเพศทุกวัย คุณภาพและเสียงใช้ได้สมกับราคาเลย สนใจสั่งซื้อ add ไลน์มาได้เลยนะคะ แอท GPS Music หรือทักแชทมาได้เลยจ้า